สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับช่องอมตะรายการเราสองผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ดำเนินรายการโดยผมโทนจอมคาถาและอาจารย์หงฟ้า วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง หลวงปู่ชอบฐานะสโมพบพญานาคที่ชื่ออิสโรนาคราช ท่านพบด้วยตาเนื้อของท่านเองครับที่แม่น้ำโขงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย และที่แห่งนี้ผมกับอาจารย์หงฟ้าและลูกชายก็ได้ไปมาแล้ว พบสถานที่จริงสอบถามเรื่องจริงที่เป็นมา พระอาจารย์ที่วัดแห่งนี้ได้เมตตามอบหนังสือเรื่องราวของหลวงปู่ชอบ เพื่อให้ผมมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นประมาณสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา คนร่วมสมัยยังมีชีวิตอยู่ครับเรื่องมีดังนี้ครับ เรื่องที่องค์ท่านหลวงปู่ชอบได้เล่าให้ฟัง เรื่องอย่างนี้ครับ เรื่องที่องค์ท่านหลวงปู่ชอบเล่าให้ฟัง ท่านได้กราบเรียนถามท่านว่าหลวงปู่ได้เห็นพญานาคครั้งแรกที่ไหน หลวงปู่ท่านตอบว่า ท่านเห็นพญานาคครั้งแรกที่แม่น้ำโขงเมืองเชียงคาน ตรงท่าน้ำวัดท่าแขกตรงนั้นจะเป็นปากห้วยท่าแขก คือ ห้วยท่าแขกไหลตกแม่น้ำโขงนั่นแหละครับ พญานาคเมื่อท่านเห็นด้วยตาเนื้อ ตอนที่ท่านกำลังจะส่งน้ำที่แม่น้ำท่าแขกนั่นแหละครับ พญานาคก็มาแสดงตนให้ท่านเห็นด้วยตาเนื้อ ตอนที่ท่านกำลังส่งน้ำที่ท่าน้ำแห่งนี้ เวลาประมาณสี่โมงเย็นครับ ทีแรกท่านเข้าใจว่าเป็นท่อนไม้ที่ลอยมากับลำน้ำโขงแต่เมื่อท่านมองดูแล้วมันไม่ใช่ขอนไม้ตามที่ท่านเข้าใจในเบื้องต้น เพราะสิ่งที่ท่านเห็นนั้น มีสันฐานลักษณะสีดำมาเมื่อมคล้ายงูใหญ่ มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตร ถึงแม้น้ำจะไหลแรงแค่ไหนแต่สิ่งที่ท่านเห็นนี้กลับไม่เคลื่อนไหวไหลไปตามลำน้ำแล้วสิ่งนี้ก็ค่อยๆลอยเคลื่อนตัวในลักษณะขวางกับลำน้ำเข้ามาทางที่ท่านกำลังส่งน้ำอยู่ พอเข้ามาใกล้ท่านพอประมาณยี่สิบวาครับก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวไปไหนอีก บางครั้งก็ทำตัวให้จมน้ำแล้วก็ลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำสลับกันไปมาแบบนี้ตลอด จากนั้น ได้ชูส่วนหางโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำสูงประมาณเท่ากับต้นตาล พอถึงตอนนี้หลวงปู่ชอบท่านนึกขึ้นมาได้ นึกในใจนะครับว่า ใช่พญานาค เหมือนกับพญานาคตอนนั้นจะรับรู้ได้ในความคิดของท่าน หลังจากท่านยืนและก็ตกตะลึงนิดหนึ่ง เพียงอึดใจเท่านั้น ปรากฏว่ามีน้ำพุ่งขึ้นไปบนอากาศเหมือนกับใต้น้ำโขงนั้นมีอะไรบางอย่างที่พ่นน้ำ ทำให้เกิดน้ำพุ่งขึ้นมา แล้วพญานาค ที่ท่านเห็นนี้ก็จมหายลงไปในแม่น้ำโขงนั่นเอง พอตกตอนกลางคืน มีบุรุษท่านหนึ่งแต่งกายภูมิฐานเหมือนกับเจ้านายทางเมืองลาวสมัยโบราณ เขามาปรากฏให้ท่านเห็นในนิมิตนะครับเขาบอกท่านว่า เขาเป็นพญานาคที่เฝ้าทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาที่วัดร้างแห่งนี้ เขาดีใจที่หลวงปู่เสาพาพระเณรและชาวบ้านมาบูรณสถานที่แห่งนี้ เขาดีใจที่ได้เห็นพระเณรผู้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเข้ามาปฏิบัติสมณธรรมอยู่ที่วัดแห่งนี้ หลังจากที่นี่ถูกทิ้งร้างมาเกือบร้อยปี หลวงปู่ชอบท่านถามพญานาคตนนี้ไปว่า ใช่ท่านหรือเปล่าที่มาแสดงตนให้อาตมาเห็นเมื่อตอนบ่าย ชายลึกลับคนนั้นก็ได้ตอบว่า เป็นเขาเองที่มาแสดงตนให้ท่านเห็น สาเหตุที่มาแสดงตนให้ท่านเห็น ด้วยตาเนื้อนั้นก็เพราะเขาอยากให้ท่านรู้ถึงภพภูมิของพญานาคนี้ว่ามีอยู่จริงตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้และแสดงออกในการอนุโมทนาบุญที่มีพระได้มาบูรณะสมบัติพระศาสนา ของวัดนี้ เขาจึงแสดงออกโดยการพ่นน้ำขึ้นไปบนอากาศ หลวงปู่ชอบ ท่านก็ถามพญานาคตนนี้อีกว่า ท่านมีชื่อว่าอะไร ชายลึกลับตนนั้นก็ได้ตอบว่า ข้าพเจ้ามีนามว่าอิสโลนาคราช มีวิมานบาดาลอยู่ที่ปากแม่น้ำเลย ข้าพเจ้าเป็นเจ้าเมืองบาดาลอยู่ที่นั่นครับ เมืองของพญานาคอิสโลนี้หลวงปู่ชอบท่านเล่าให้ผู้บันทึกฟังว่า เป็นเมืองใหญ่กว่าเมืองเชียงคานมาก มีอาณาเขตไปจนถึงอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ พญานาคอิสโลตนนี้ หลวงปู่บอกว่ามีอายุ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีของมนุษย์ ชั้นบรรดาศักดิ์ของพญานาคอิสโลนั้น หากเปรียบเทียบกับศักดินาของข้าราชการบนเมืองมนุษย์แล้ว อิสโลนาคราชเทียบเท่ากับตำแหน่งนายอำเภอ ทุกวันนี้อิสโลนาคราชยังคงอยู่คู่ดูแลรักษาปกป้อง คุ้มครองสมบัติของพระพุทธศาสนาอยู่ที่วัดท่าแขก ตั้งอยู่ที่บ้านน้อยตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ต่อไปนี้จะกล่าวถึงสมบัติของพระศาสนาที่สำคัญก็คือ พระพุทธรูปสามพี่น้องอยู่ที่วัดท่าแขกแห่งนี้เป็นพระพุทธรูปโบราณครับ มีอยู่สามองค์ ค้นพบโดยพระเจ้าหลวงปู่เสากันตะสีโล ในคราวที่ท่าน พาพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโมและลูกศิษย์มาพักภาวนาอยู่ที่วัดท่าแขก ในครั้งแรกที่พบพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ พระพุทธรูปทั้งสามองค์ถูกซากอิฐทับถมเอาไว้ โดยมีจอมปลวกหุ้มโอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง จึงทำให้พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้รอดพ้นจากสายตาของพวกมิจฉาชีพที่จะมาขุดหาสมบัติโบราณของวัดท่าแขกไปได้ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม องค์ท่านได้พาลูกศิษย์เข้ามาบูรณะวัดท่าแขกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และได้สร้างศาลาชั่วคราวมุงด้วยสังกะสี เพื่อบังแดดบังฝน ให้กับพระพุทธรูปทั้งสามองค์ ต่อมาจึงได้มีการตั้งชื่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ว่า หลวงพ่อโชคมงคล หลวงพ่อโชคชัยมงคล หลวงพ่อแสนมงคลตามลำดับครับ หลวงพ่อแสนมงคลเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเนื้อหินทราย เป็นศิลปะทราวดีตอนปลาย หน้าตักกว้างประมาณ เก้าสิบสอง เซนติเมตร สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร หลวงพ่อโชคมงคล เป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิเนื้อหินทราย เป็นศิลปะทราวดีตอนปลาย หน้าตักกว้างประมาณ ห้าสิบห้า เซนติเมตร สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร หลวงพ่อใจมงคลเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกเนื้อหินทราย ศิลปะทราวดีตอนปลาย หน้าตักกว้างประมาณ หกสิบเอ็ด เซนติเมตร สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้ามาทำการสำรวจวัตถุโบราณวัตถุท่าแขกนี้แหละครับ ที่วัดท่าแขกนี้ ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้ทำการตรวจพิสูจน์พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ตามหลักวิชาการ เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้สรุปความเห็นว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้เป็นพระพุทธรูปสมัยทราวดี สันนิษฐานว่าพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้สร้างขึ้นในยุคปลายสมัยที่ขอมเรืองอำนาจ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ มีอายุในการสร้างมากกว่าอายุของการสร้างวัดท่าแขก แต่ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร ไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นผู้นำพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าแขก เพราะไม่มีหลักฐานปรากฏให้ทราบว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาอยู่ที่วัดท่าแขกได้อย่างไร เพราะว่า อาณาจักรขอม ไม่ได้แผ่อำนาจมาถึงเขตนี้ อาณาเขตลุ่มน้ำโขงตอนบน เขตนี้ในอดีตเป็นของอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรสันนิษฐานว่าจะต้องมีผู้นำพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาจากที่อื่นเพื่อนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าแขก พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม องค์ท่านเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ให้ฟังว่า เมื่อวันงานทอดกฐินที่วัดท่าแขกครับเมื่อวันที่สาม พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดท่านบอกว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้สร้างขึ้นมาจากศรัทธาของพราหมณ์ทั้งสามพี่น้องแห่งเมืองตักกศิลานาดูน อยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เพื่อมอบถวายไว้เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนาและเพื่อเป็นสัจจาอธิษฐานว่า พี่น้องทั้งสามคนนี้หากเกิดชาติใดก็ให้พบเจอกันในพระพุทธศาสนา พราหมณ์ พี่ซึ่งเป็นคนโตสร้างพระพุทธรูป นาคปกขึ้นมา คือหลวงพ่อชัยมงคล ส่วนพราหมณ์ผู้เป็นน้องทั้งสองคนนั้น เมื่อเห็นพี่ชายสร้างพระพุทธรูปนาคปกขึ้นมาแล้ว พวกเขา จึงพากันสร้างพระพุทธรูปปางสมาธินั่ง ขึ้นมาอีกสององค์คือ หลวงพ่อโชคมงคลและหลวงพ่อแสนมงคล เพื่อแสดงออกซึ่งความเคารพที่พวกตนมีต่อพี่ชายคนโตนั่นเอง และอธิษฐานว่า จะไม่พลากจากกัน เมืองตักกศิลาต่อมาได้เกิดโรคระบาดชนิดหนึ่ง ทำให้มีผู้คนเจ็บไข้ได้ป่วยล้มตายลงเป็นจำนวนมากเป็นโรคระบาดที่ไม่เคยมีมาก่อน โรคนี้เกิดขึ้น ที่เมืองตักกศิลาเป็นครั้งแรก แล้วระบาดไปตามเมืองต่างๆคนในสมัยนั้นไม่รู้จักเรียกชื่อโรคนี้ว่าโรคอะไร จึงพากันตั้งชื่อโรคนี้ว่า โรคผีห่า พอโรคผีห่าระบาดไปตามเมืองต่างๆคนเมืองอื่นที่เป็นโรคนี้เขาจึงเรียกโรคผีห่านี้ว่า อหิวาตักกะโรค คือโรคที่มีต้นกำเนิดมาจากเมืองตักกศิลานั่นเอง โรคระบาดในครั้งนั้น ทำให้คนในเมืองตักกศิลาล้มตายลงไปจำนวนมาก พราหมณ์ทั้งสามพี่น้องก็ตายเพราะโรคนี้เหมือนกัน ผู้คนเมืองตักกศิลาที่รอดตายจากโรคนี้ได้ทิ้งบ้านเมืองอพยพหนีไปอยู่ยังบ้านใกล้เรือนเคียง เมืองตักกศิลาตอนนั้นจึงกลายเป็นบ้านเมืองร้างไป ผ่านไปหลายร้อยปี มีพ่อค้าคาราวานเกวียนผ่านมาพักที่เมืองตักกศิลา พวกพ่อค้าได้เห็นพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ถูกทิ้งอยู่ในกุร้าง พวกเขาจึงพากันลักเอาพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ใส่เกวียน พาเอาไปแลกเอาไปขาย พวกพ่อค้าได้เอาพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้แห่ไปแลกไปขายพร้อมกันกับสินค้าอื่นๆที่นำไปด้วย เอาพระพุทธรูปแห่ไปตามบ้านไหนเมืองไหน ก็ไม่มีใครที่จะกล้าแลกกล้าแลกซื้อพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ พวกพ่อค้าพวกคาราวานกลุ่มนี้ จึงตั้งใจจะเอาสินค้าและพระพุทธรูปที่ไปขาย ยังเมืองแก่นท้าวชัยบุรีคือประเทศลาวครับ ขายในประเทศไทยไม่มีใครแลกไม่มีใครซื้อ พอกองคาราวานเกวียนมาพักแรมที่ขายของยังเมืองเชียงคาน คือใกล้ลุ่มแม่น้ำโขงเขตนี้ เกิดโรคหาระบาดหนักขึ้นอีก ชาวบ้านชาวเมืองป่วยล้มตายด้วยโรคระบาดนี้ พวกพ่อค้าก็พากันล้มตายไปหลายคน คนที่รอดชีวิตจึงเกิดความกลัวพากันทิ้งสิ่งของ รวมทั้งพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ไว้ที่ป่านอกเมืองเชียงคานนั่นเอง ชาวบ้านที่มาพบเห็นพระพุทธรูปทั้งสามองค์ถูกทอดทิ้งไว้ในป่า เขาจึงพากันอาราธนาพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ใส่เกวียนเพื่อจะนำไปประดิษฐานณที่วัดในบ้านเมืองของตัวเองในเชียงคานนั่นเอง แต่วัวที่บรรทุกพระพุทธรูปไม่ยอมเดินไปตามทาง ที่เจ้าของต้องการให้ไป กลับลากเกวียนเดินมุ่งหน้าออกจากเมืองเชียงคานไปที่อื่น ถึงเจ้าของจะเฆี่ยนตีอย่างไรวัวมันก็ไม่ยอมหยุดเดิน ชาวบ้านจึงลงความเห็นเสี่ยงทายกันว่า ถ้าวัวลากเกวียนไปหยุดกินน้ำหรือหยุดพักที่ใดถือว่าพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้อยากอยู่ที่นั่น เจ้าของเกวียนจึงปล่อยวัวลากเกวียนบรรทุกพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ไปโดยไม่มีใครขึ้นไปบังคับเกวียน ชาวบ้านชาวเมืองพากันตีฆ้องร้องป่าว บอกกล่าวกันทั่วไปผู้คนพากันแตกตื่นออกมาคอยต้อนรับ เพื่อจะนิมนต์พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ให้ไปอยู่ยังคุ้มวัดของตนเอง วัวลากเกวียนผ่านวัด หรือผ่านบ้านไปไหนมาไหน พระเณรชีและชาวบ้านนั้นๆก็พากันเอาน้ำเอาหญ้าออกมาล่อให้วัวหยุดกินน้ำกินหญ้า เพื่อจะได้อาราธนาเอาพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ให้อยู่กับวัดและอยู่กับคุณของตนเอง วัวลากเกวียนบรรทุกพระพุทธรูปผ่านสถานที่ต่างๆไปหลายที่ แต่ไม่ยอมหยุดกินน้ำกินหญ้าที่ไหนเลย วัวทั้งคู่ลากเกวียนเลาะมาตามริมฝั่งแม่น้ำโขง พอผ่านมาถึงวัดท่าแขก วัวทั้งคู่ จึงหยุดพักที่นี่ ดื่มน้ำซับน้ำซับก็คือน้ำที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติครับ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่ฝั่งโรงเรียนมูลมังของหลวงปู่ชอบฐานสโมในปัจจุบัน วัวกินน้ำแล้วมันก็ไม่ยอมเดินไปไหนอีกเจ้าของวัวลองตีวัวเพื่อจะให้มันเดินต่อไป ถึงเจ้าของวัวจะตีแรงแค่ไหนวัวทั้งคู่ก็ไม่ยอมเดินไปอีก คนทั้งหลายที่เดินตามมาจึงลงความเห็นกันว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้อยากจะอยู่ที่วัดท่าแขก ชาวบ้านจึงพากันนิมนต์พระพุทธรูปทั้งสามองค์ มาประดิษฐานไว้ที่อุโบสถวัดท่าแขกแห่งนี้จนถึงปัจจุบัน องค์ท่านหลวงปู่ชอบ กล่าวไว้ว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้จะอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีวันแยกกัน องค์ใดองค์หนึ่งก็ไม่มีทางที่จะแยกพรากจากกันไป พอถึงเวลาที่จะแยกกันไป พญานาคเขาจะมาอัญเชิญไปเอง พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เทวดาพญานาคเขาจะมากราบไหว้บูชาทุกวัน พญานาคจะมาเฝ้าอารักขา ดูแลทุกวันมิได้ขาด ข้างขึ้นจะเป็นทหาร พญานาคของอิสโรนาคราชมาดูแล ข้างแรมจะเป็นทหารพญานาคของ การกะระนาคราชมาดูแล หากใครทำไม่ดีกับพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ จะเกิดวิบัติในทันตา หากใครปฏิบัติทำด้วยความเคารพก็เป็นสิริมงคลกับบุคคลนั้นเช่นเดียวกัน ครับ ผมก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ไปนะครับไปที่วัดท่าแขกตั้งอยู่ที่บ้านน้อยตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย วัดนี้ใกล้กับแก่งคุดคู้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ไปถึงแล้วท่านจะรู้ว่าได้อิ่มบุญอิ่มใจและได้รู้เรื่องราวต่างๆพร้อมหลักฐานยืนยันว่าเรื่องจริงคลิปนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมโทนจองวาตาและอาจารย์หงฟ้าสวัสดีครับ